ธีรศิลป์โชว์คลาสลงมาพลิกเกมจ่ายสองแอสซิสต์ให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตายิงสองตุงพาทีมชาติไทยบุกชนะสิงคโปร์ขึ้นหลังรองจ่าฝูงของกลุ่ม C มาโน่ โพลกิ้งซึมหลังเกมเตรียมโบกมืออำลาทีมชาติไทยทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สองครับประพักช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์โดยทั้งสองทีมแพ้มาในเกมแรกนะครับโดยสิงคโปร์เจ้าบ้านบุกไปแพ้ให้กับเกาหลีใต้เต็งหนึ่งของกลุ่ม ห้าประตูต่อศูนย์ส่วนไทยครับแพ้ให้กับทีมชาติจีนคาบ้านตัวเองครับหนึ่งประตูต่อสองโดยเกมนี้นะครับมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเจอสถานการณ์ที่กดดันครับเพราะว่าเกมแรกทีมชาติไทยแพ้คาบ้านแล้วก็มีข่าวมาทั้งสัปดาห์นะครับว่าทางทีมชาติไทยเตรียมหากุนซือรายใหม่เข้ามาคุมทีมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาซาดาอิชิอิโคเตียสะสมภพประเสริฐนะครับรวมไปถึงอเล็กซานเดรกามาอีกด้วยนะครับโดยเกมนี้นะครับมาโน่มีการปรับผู้เล่นจากนัดเจอจีนเจ็ดคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอากำพลปฐมอัคกุลผู้รักษาประตูลงมาแทนปฏิวัติคำใหม่ครับแนวรับก็ใช้ทั้งสุพรรณทองสงแล้วก็เอเลียสดอเลาะซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพนะครับส่วนแบ็กขวาใช้นิติพงษ์เสลานนท์แทนที่ของทิสตองโดครับด้านกลางมีพิธิวัฒน์สุขิตธรรมกุลครับลงมาตัดเกมร่วมกับสารัตอยู่เย็นการที่ไม่มีเจชนาทิพย์สงกสินนะครับมาโน่ก็ตัดสินใจใช้เอกนิษฐ์ปัญญาครับไปเล่นแทนส่วนตัวรุกนะครับวางศุภณัฏฐ์ เหมือนตาสุประชัยใจเด็ดแล้วก็สุภโชคสารชาติลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครับโดยผ่านไปแค่ห้านาทีแรกไทยนำก่อนนะครับเมื่อเอกนิษฐ์กระดกบอลให้กับสุภโชควิ่งมายิงเต็มข้อครับส่งบอลซุกก้นตาข่ายครับเป็นการประสานงานของเจลีคอนเน็กชั่นแต่ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับสวานอนุอานะครับก็มาทำประตูให้กับทางสิงคโปร์ไล่ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับครึ่งหลังครับทีมชาติไทยพยายามที่จะบุกเข้าหานะครับแต่สิงคโปร์ก็ไม่ไปตั้งรับอย่างเดียวครับยังคงสู้ได้อย่างสนุกทำให้มาโน่ โพลกิ้งโชว์กึนครับแก้เกมด้วยการส่งธีรศิลป์ แดงดาวีรเทพป้อมพันธ์รวมไปถึงบดินทร์ผาลาลงสนามเพียงแค่สัมผัสแรกของธีรศิลป์ครับก็พลิกบอลก่อนจ่ายบอลทะลุช่องแบบ killer pass ครับให้กับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาหลุดเข้าไปยิงส่วนตัวฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูสิงคโปร์เข้าประตูไปให้ไทยขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับก่อนที่จะเป็นธีรศิลป์คนเดิมครับไหลบอลให้กับทางศุภณัฏฐ์ เหมือนตาตั้งป้อมยิงไกลครับแล้วก็บอลตุงตะข่ายอย่างงดงามพาทีมชาติไทยนำ สามหนึ่ง แล้วก็เป็นประตูปิดท้ายนะครับพาพระพักตร์ช้างศึกคว้าชัยชนะเหนือสิงคโปร์ด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับทำให้จบเกมครับทีมชาติไทยเก็บได้สามคะแนนนะครับเป็นสามแต้มแรกก็ยังดีพอนะครับที่จะขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม C ครับหลังจากเกมอีกหนึ่งคู่ครับเกาหลีใต้บุกไปเอาชนะทีมชาติจีน สามประตูต่อศูนย์นะครับสองในสามประตูที่เกาหลีใต้ทำได้มาจากการยิงของซนเฮอร์มินกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นฮอตแล้วก็เล่นได้อย่างเหนือชั้นเหลือเกินครับก็ถือว่า เป็นการคว้า สาม แต้มแรกของทีมชาติไทยในการคัดเลือกฟุตบอลโลกคนนี้นะครับแล้วก็น่าจะทำให้โอกาสเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยยังคงเปิดกว้างอยู่เหมือนเดิมครับใครที่บอกว่าธีรศิลป์ แดงดาหมดน้ำยาแล้วก็คงต้องคิดใหม่นะครับเพราะว่าการลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็โชว์คลาสฟุตบอลครับจ่ายสองแอสซิสต์ให้กับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเผด็จศึกต้องบอกว่าเป็นคลาสฟุตบอลที่อยู่ติดตัวธีรศิลป์อย่างแน่นหนึบเลยนะครับแม้ว่าอายุอานามจะปาเข้าไปย่าง สามสิบหก ปีแล้วครับแต่ชั้นเชิงลีลาการเล่นความคลาสสิกเซนส์บอลยังคงเหนือกว่ากองหน้าทุกคนของทีมชาติไทยที่มีอยู่ณวินาทีนี้นะครับแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องยากเหลือเกินนะครับที่จะหากองหน้าสักคนที่เซนส์ฟุตบอลสูงแบบนี้แล้วก็คลาสฟุตบอลสูงแบบนี้นะครับขึ้นมาทดแทนในระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็คงต้องหาเพชรเม็ดงามต่อไปในอนาคตสำหรับกองหน้าตัวเป้าของทีมชาติไทยแล้วก็ทายาทของธีรศิลป์ แดงดาครับหลังเกมต้องบอกว่าสถานการณ์ตึงเครียดเลยนะครับโดยเฉพาะมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของทีมชาติไทยที่ออกอาการเครียดแล้วก็ใบหน้าเนี่ยไม่มีรอยยิ้มตั้งแต่ก่อนเกมนะครับขณะที่ในระหว่างเกมก็ไม่ได้มี action ที่เราคุ้นตากันนะครับรวมไปถึงหลังจบเกมเองเจ้าตัวก็ได้หลั่งน้ำตานะครับซึ่งเป็นการบอกไกลๆนะครับว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายในการคุมทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าหลังเกมนะครับในห้องแถลงข่าวเนี่ยมาโน่ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับโดยมาโน่บอกว่าอนาคตของตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากไปพูดถึงนะครับเพราะไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตัวเขาเองสำคัญที่ทีมมากกว่าครับเพราะเชื่อว่าหลังจากเกมแรกกับจีนนั้นมีอะไรรบกวนสมาธิเยอะนะครับแต่เกมนี้ทุกคนก็พยายามควบคุมสมาธิโฟกัสกับเกมนี้ให้ได้จนสามารถคว้าชนะได้สำเร็จนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่คว้าสามแต้มในเกมนี้นะครับทำให้ทีมชาติไทยขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม ซี นะครับเป็นรองเพียงแค่เกาหลีใต้เท่านั้นซึ่งทำให้โอกาสในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สามของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียของพลพรรคช้างศึกยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับส่วนในเรื่องของอนาคตนะครับหากมาโน่อำลาทีมจริงๆนะครับตอนนี้ list ที่มีอยู่แล้วก็เป็นตัวเต็งที่จะคุมทีมชาติไทยเบอร์หนึ่งก็ยังคงเป็นทางมาซาดะอิชิอินะครับนอกจากนี้ก็ยังมีชื่อของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐปาร์คฮังซออดีตกุนซือของทีมชาติเวียดนามรวมไปถึงอเล็กซานเดรกามานะครับกุนซือของลำพูนวอริเออร์ซึ่งเคยคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอยู่ในโผด้วยนะครับก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะครับว่าท้ายแล้วหากมาโน่อำลาทีมชาติไทยใครจะมารับเผือกร้อนในการคุมทีมชาติไทยในการลงเครื่องกับญี่ปุ่นในต้นปีหน้านะครับแล้วก็ศึกบอลเอเชียนคัพรวมไปถึงโปรแกรมศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียในอีก สี่ เกมที่เหลือด้วยครับ